สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สิพามาเก็บ <laughs> มันฝรั่งเด้อค่ะเด้อ <laughs> มันฝรั่งกำพร้า ปลูกไว้หลังบ้านนะคะ มาเบิ่งเด้อค่ะ มันสิมีหัวบ่เนี่ย เหลียวเบิ่งแน่นี่ มีเด้อค่ะเด้อ เนี่ย เบิ่งแน่นี่ อุ้ย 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 <laughs> อุ้ย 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 เบาบาป เบาบาปพี่น้อง นั่น ฮะ เบิ่งแน่ นั่น เบาบาป หัวบางใหญ่หนึ่ง อุ้ย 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 นั่น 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 มีอยู่เด้อ พวกเนี้ยนั่น อุ้ย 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 ดวง ดวง มันสิมีจักหัวนะคะ เนี่ย ได้สามแล้ว เบิ่งมันสิมีอีกบ่นะคะ สิมีจักหัวนะคะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน อุ้ย อันนี้ก็แม่นเด้อค่ะ เด้อ นั่น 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 อุ้ย อุ้ย เบาบาปนะคะเนาะ ว่าอันนี้นะคะเนาะ มันสิบ่มีหัว เอาได้สี่หัวนะคะ หม่องเนี่ย เดี๋ยวมาเบิ่งกกนี่ มาเบิ่งกกนี่บัดนี้ <laughs> เอามาฝังไว้อยู่ตั้งแต่ราวๆเดือนเมษานะคะเนาะ เพราะมันสิบ่เป็นอีหยังเนาะค่ะเนาะ ตายคักๆซั่นดอก เบิ่งขี้ดินนะคะ นั่นๆๆๆ เดี๋ยวๆๆๆ เห็นบ่น่ะ เห็นบ่นั่น โอ้ย หัวบักใหญ่เลยพี่น้อง <laughs> โอ้ย อยากหัวเด้ อ้า ปีหน้าข้อยสิปลูกหลายๆเด้อ หนูมันเป็นหัวจังสีเนี่ย เบิ่งเนี่ย ว้าโธ่ นั่น อุ้ย บาบาป บาบาป เอ้า หัวนี้ หัวนี้น้อยนึง เนี่ย ต้นมันฝรั่งเด้อค่ะเด้อ <laughs> โอ้ย ตายแล้ว เสียมสับ พุ้นน่ะ เสียมสับ โอ้ย สับมันเด้อค่ะเนาะ นี่เห็นบ่ โอ้ย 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 นั่น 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 มันมีเด้อน่ะ เนี่ย เอามาฝังไว้นะคะเนาะ ว่ามันสิบ่ได้กิน เนี่ย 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 พวกนี้นี่ ยังมีอีกอยู่ ยังมีอีกอยู่ เห็นอยู่ เห็นอยู่ เห็นหัวแดงๆอยู่นะคะเนาะ เนี่ย ขี้ดินมันปลูก ดินดำปื้อๆอยู่ มันงามเด้ นั่นเด้ นี่เด้อีกหัวหนึ่ง โอ้ เนี่ย เห็นบ่ หลายหัวอยู่เด้อ เห็นบ่ หาแต่ขุดสองอันหนึ่ง อยู่ไสอีกอะ อุ้ย เนี่ย นี่ก็แม่น โอ้ย พี่น้อง มันมื่น ข่อยบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา <laughs> ปลูกอยู่ค้อยเฮือนนะคะเด้อ เห็นบ่คะ เห็นหัวมันบ่เนี่ย หนึ่งหัว สองหัว ขุด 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 ขุดนะคะ ขุดมันฝรั่งนะคะ ทำอะหยังอ่ะ เฮ็ดอีหยัง เฮ็ดอีหยังนะคะเนาะ ขุดมันค่ะ นี่เด้ เห็นบ่เนี่ย เห็นหัวมันบ่คะ โอ้ย บ่ได้หัวขี้ร้ายเด้พี่น้อง เบิ่งแน่เนี่ย เห็นบ่ เนี่ย มันก็บ่ได้ลงไปเลิก เพราะว่าอิหยังฮู้บ่ เพราะว่าบ่ได้ฝังเลิกคักแน่เนาะจ้ะเนาะ อุ้ย มัน เดี๋ยวขุดๆ เนาะจ้ะเนาะ ขุดเบิ่ง ขุดเบิ่ง มันเป็นขี้ดินอันนั้นเด้อจ้ะ ขี้ดินเป็นแต่อันนั้นเนาะ อุ้ย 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 มีอีก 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 อุ้ย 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 มันฝังลงไปเลิกอยู่จ้า นี่เด้ เห็นบ่เนี่ย เนี่ย เนี่ย โอ้ย สับมันอีกแล้ว นี่ค่ะ เห็น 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 เนี่ย โอ้ อันหนึ่งมันมีอยู่สี่อันห้าอันพุ้นเด้อจ้ะเด้อ เห็นบ่เนี่ย เนี่ย เนี่ย หัวนี่หัวใหญ่ค่ะ หัวใหญ่ โอ้ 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 อย่าไปสับมันเด้อ ค่อยๆ ขุด ค่อยๆ ขุด โอ้ย หัวบักใหญ่หนึ่ง บักเนี่ย โอ้ คัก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  ปีหน้าปลูกใหม่เนาะจ้ะเนาะ ปีหน้าปลูกหลายกว่านี้ โอ้ มีขี้กระเดือนพร้อมด้วยจ้ะเนี่ย เห็นบ่ ดินดีแด้ มีขี้เดือนเนี่ย มีใส่อีก เนี่ย ปลูกบ่หลายดอกจ้ะ ปลูกประมาณอัน พุ้นน่ะ ละ อยู่แถวนี้ละ เนี่ย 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 เนี่ยละ ว่าบ่หลายก็ได้เนาะค่ะเนาะ เนี่ย ประมาณ 10 กว่าเหง้าเนาะจ้ะเนาะ เบิ่ง เดี๋ยวถ้าเบิ่งเนาะค่ะ สิขุดเทื่อเดียวนี่แหละโลด เอาไปต้มให้ลุงฝรั่ง เบิ่งต้นนี้สิมีมา มีหัวบ่ ต้นนี้คือบ่เห็น ปรากฏเห็นหัวเนาะ บัดนี้เนาะ สมมุติว่าลงหัวซะบ่ หัวต้นนี้ บ่ปรากฏเห็น โอ้ นี่เด้ มีอยู่นี่เด้ หัวน้อยๆ หนึ่ง <laughs> ขุดฝังไปแต่ว่าอิหยังก่อนล่ะ ลองเบิ่งซื่อๆ เนาะจ้ะเนาะ มันฝรั่งมันอันนั้น ซื้อมาแล้วมันกินบ่ทันจ้ะ มันกินบ่ทัน มันเกิดหน่อ ก็เลยลองเอามาฝังเบิ่ง โอ้ ตัวนี้มีหัวเดียวเตี่ย เอา ตัวนี้มันบ่ลงหัวจ้ะ มันบ่ลงหัว ไปเบิ่ง พี่ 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 เนี่ย เห็นบ่เนี่ย บ่ทันได้ขุดก็เห็นหัวแล้วเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่เนี่ย ตัวนี้บ่ทันได้ขุดก็เห็นหัวแล้วเนี่ย โอ้ยเนาะ เนี่ยน่ะ หัวมันน่ะ บ่ได้ลงเลิกเลย บ่ได้อยู่เลิกเลย เนี่ย เห็นบ่ <laughs> เบบีก็มีจ้ะ มีเบบีก็มี เนี่ย เห็นบ่ เขาเอาน่ะมาถมเนาะจ้ะเนาะ มันก็เลยมีขี้หิน มันก็อาจสิลงได้บ่คัก หม่องใดมันลงได้มันก็จะมีหมากหัวเนาะค่ะเนาะ เนี่ย กกมัน น่ะ พ่อใหญ่ละมักพันธุ์นี่เลยจ้ะนะ หัวแดงๆ เนาะจ้ะ มันมีสองพันธุ์ มันมีพันธุ์หัวขาวๆ เอาถืกสับขี้กระเดือนอีกแล้ว โอ้ย สับหัวมัน สับหัวมัน บ่แม่นสับหัวขี้กระเดือน สับหัวมันก็สับบัดนี้ <laughs> โอ้ย สับหัวมัน สับหัวมัน <laughs> มันบ่ฮู้ว่ามันอยู่หม่องใดเนาะจ้ะเนาะ เออ มันลามไปแหม เออ หัวมัน มันไปเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่ามันเนี่ย เห็นบ่ เนี่ย มันไปนำติ่งมันนะจ้ะ มันมีติ่งแล้วมันจะแตกไป ว่าจั่งซี้แหม หัวมัน เอา พ้ออีกแล้ว โอ้ นี่เดี๋ยวอีกกกหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ยับ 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 นี่อีกกกหนึ่ง อีกกกหนึ่ง ถอนขึ้นโลดละ มันฮอดยามมันอันนี้เนาะเนาะ ยามเขาเจ้าอันรื้อแล้ว ตอนนี้เขาเริ่ม มันยังดอก จะไปเฮ็ดแนวกินแลงให้พ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะ เนี่ย ปลูกอันนั้น เนี่ย เห็นบ่ เนี่ย หัวงามขนาด โอ้ อย่าว่าเด้อ เนี่ย เห็นบ่เนี่ย โอ้ย ขี้กระเดือนหลายๆ พี่น้อง ไปใส่เบ็ดได้เนาะ พุ้นนา สมัยตะกี้ข่อยก็จับเสียบ จับเสียบแล้วเด้อ เนี่ย ข่อยบ่ย้านเด้อ ขี้กระเดือนตะกี้ ไปใส่เบ็ดเนาะเนาะ จับใส่ พ่อใหญ่ละ พ่ออยู่เฮ็ดเฮือนให้เพิ่นนั่น เฮ็ดเบ็ดให้ เอาไปใส่เบ็ดเนาะค่ะ เลิกโรงเรียน นาใกล้ๆ อัน ทุ่งนาใกล้ๆ ตีนบ้านน่ะ เลิกโรงเรียนไปหาแนวกิน พอมันได้ปลาเข็งหน่อยอีหยังมาเนาะค่ะ เราก็ได้มาปิ้ง สมัยตะกี้บ่ได้ย้านเด้อขี้กระเดือน เดี๋ยวนี้ก็บ่ย้านดอกจ้า บ่ย้าน เอ้า เห็นบ่ล่ะ เสียบแล้ว ข้าแต่เว้าหลาย เนี่ย เห็นบ่เนี่ย เสียบมันอีกแล้ว เสียบจุ๊บ เสียบจุ๊บนะคะ โอ้ย เสียบหล่น เสียบหล่น โอ้ย ขี้กระเดือนหลายๆ พี่น้อง นี่ตัวขี้กระเดือนนะคะ ไส้เดือนนะคะ ไส้เดือน เห็นไหมเนี่ย มีไส้เดือนด้วยนะ ขอโทษนะที่รบกวน ข้าจะมาขุดมันฝรั่งของข้า ข้าไม่ได้ตั้งใจมารบกวนพวกเจ้า พุ้นแล้วเพิ่นนะคะเนาะ <laughs> พอได้กิน หัวน้อยๆ ตักข้าวเทื่อละคำละคำโลด ฝนก็จะตกแล้ววันนี้ หินก็มาเพราะหินบัดนี้ โอ้ พี่น้อง พี่น้อง เลี้ยว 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 มา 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 แม่นหยัง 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 หัวนี่ บาดที่โธ่ โอ้ย เกือบบ่เห็นมันเนาะค่ะเนาะ เกือบบ่เห็นมัน เกือบบ่เห็นมัน เบิ่งเนี่ย บาด ไฮไลท์ของงานเด้อพี่น้องนี่ ไฮไลท์ของงานเบิ่งเนี่ย นี่ นี่เด้ค่ะ เห็นแล้วนี่ เอ้า มันสิขุดแล้วบ่เดี๋ยวนี้ ขุดมันบ่แล้วเด้อพี่น้องนี่ ฝนตก ฝนตกแฮงมาแล้ววันนี้ ว่าสิขุดให้มันแล้วมื้อนี้ อยากให้ฮู้เนาะนะว่าได้เท่าใด ประมาณ 10 เท่าใด 14 15 หลุมนี่แหละ ขึ้นมาแล้วพี่น้อง โอ้ หัวใหญ่ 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 นี่ก็หัวใหญ่ เปิด เบิ่งแน่ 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 คักปะ โอ้ย หัวใหญ่ หัวใหญ่ คักอยู่ คักอยู่ หน่อยหนึ่ง กอข้าวอีหยังเนี่ย บ่ติดทหารเตี้ย เอา อย่าว่าซั่น อย่าว่าซี่ เอา เอา อย่าว่าซั่นว่าซี่ เอา หนึ่งหัวนะคะ ซาวอีหยังล่ะบัดนี้ จะว่าซาวอีหยังอยู่ทางใต้ๆ นี่นะคะ ก็ข่อยปลูกไว้ในใต้โน่น ก็ยังว่าข่อยปลูกไว้ใต้โน่นเฮือนข่อย เฮือนข่อย จะเบิ่งแน่พุ้นน่ะ เฮือนข่อยอยู่เทิงพู้น เห็นบ่นั่น มันอยู่ค่อยหลังบ้านข่อย เอาโลด เปียกก็เปียกแล้ววะ ใจประสงค์ต่อไม้จั่งได้แบกขวานมา ใจประสงค์ต่อปลาจั่งแบกขวานแหมาพร้อมนะคะ อันนี้ ขี้กระเดือนก็หลายขนาด เละตุ้มเปะ เละตุ้มเปะมื้อนี้ พี้หัวมัน หัวน้อยๆหนึ่งนะคะเนาะ เอาแหละ ลังกอกันหัวใหญ่ ลังอันกันน้อยๆเด้อค่ะเด้อ นี่เห็นบ่ มาเบิ่งตัวนี้บัดนี้ นั่นดิ คันมันสิมีมันอ่ะแล้วจ้ะ มันแตก แตก แตกแล้ว นี่ดิ เห็นบ่ โอ้ย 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 ข่อยสิตกค่อย กลิ้งขลุมขลุมลงไปนี่ ห่วย พุ้นเด้พี่น้อง สุดอันนะ พุ้นเด้ โรงงานอันข้างล่างพุ้นเด้นี่ ปุ๊บ อัน ตกลงไปป่าบักราสเบอร์รี่พุ้นเด้นี่ ทางหลังข่อยนี่เป็นป่าราสเบอร์รี่เนาะ เอา แถวนี้บ่ค่อยมีหัว เอา นี่ดิ หัวมัน บ่บาป นี่ดิ ข่อยอยู่นี่ เพิ่นว่า อยู่นี่ อย่าว่าสัน โอ้ย หัวไง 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 ใหญ่ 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 หัวใหญ่ ใหญ่ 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 ใหญ่นะ หัวใหญ่ ใหญ่ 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 เฮ็ดสเต็กหมู ต้มมันฝรั่ง อาหารแลงให้พ่อใหญ่จ้ะเนี่ย โอ้ย ฝนตกห้ามข่อย เหลืออีกกกหนึ่งจากกกสุดท้าย กกสุดท้าย เอ้า เหง้าสุดท้ายเบิ่ง มีบ่ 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 เหง้าสุดท้ายนะคะ หมานบ่หมาน เหง้าสุดท้ายหมานบ่หมาน ก็พอได้อยู่ พอได้อยู่ นี่เด้ค่ะ พอได้อยู่ พอได้อยู่ หมดแล้วนะคะ ไป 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 ขึ้น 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 เนี่ยค่ะ เห็นบ่ ได้หลายบ่ ได้หลายบ่ หลายบ่ นะ นั่น โอ้ย ฝนตกห้ามข่อย ฝนตกห้ามข่อย เข้าบ้านค่ะ เข้าบ้าน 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 เข้าบ้าน